ข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หก จำนวนผู้มายื่นคำร้องครเจ็ดระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวน สี่ คน แบ่งผลการดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างออกเป็น ลูกจ้างถอนคำร้องจำนวน สี่ คน จากจำนวนผู้มายื่นคำร้องครเจ็ดระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อนำข้อมูลมาเปรียบเทียบกับวันที่ สาม ถึง เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่าจำนวนผู้มายื่นคำร้องครเจ็ดลดลงจาก หก คนเหลือ สี่ คน เนื่องจากลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์จากนายจ้างแล้ว ทั้งนี้มีผู้มายื่นคำร้องครเจ็ดระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบหก คน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น ห้าล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท สามสิบสี่ สตางค์ หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หก หรือโทร ศูนย์สอง สี่สามเก้า ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่ง ถึงสอง